เจอยัง
อ่าสวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับโอ้วันนี้ มาฝากท้องกับป้าจันอีกแล้วครับ กินอะไรดี ลาบหมู ลาบหมูนะครับ
ลาบหม
ไหน
ู
ไหนเลยหน้าตาลาบหมูนี่โอ้ เอาแล้วมันใกล้เสร็จแล้วผมถ่ายไม่ทันป้าจันโอ้โหดูสิ
เนี่ยก็ยังไม่ได้
ใส่อะไรบ้างใส่
ใส่พริกหอมใส่ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
นี่แหละค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มะนาวค่ะ
มะนาวไม่ต้องเปรี้ยวมากผมอ่ะ
จ้ะ
นี่เหรอหน้าตาของมันนะครับเป็นอย่างนี้
หน้าตาอร่อยมากเนี่ย
โอ้ นี่เหรอ
ให้คุณโจชิมสิ
ไม่ชิมอ่ะ กินได้เลย
อืมอร่อย
ไหน นี่เนี่ย ใส่ข้าวคั่ว
ชูรสนิดหน่อย
ชูรสนิดหน่อยกันผมร่วง
ใช่
แล้วก็โอ้โหดูพริกก่อนดูพริกก่อนนี่โอ้โห
ป่นนิดหน่อย ต้นหอมหน่อย
หอมหน่อย
ทานได้เลยค่ะ
ก็นี่ครับ
อืม
สำหรับมื้อกลางวันไม่ต้องกินอะไรเยอะครับเอาลาบหมูอย่างเดียวพอ จะให้ทีให้เยอะเลยเป็นกะละมังนะดูคุณนิโจไม่กินหมดหรือเปล่า
อืม
แล้วเดี๋ยวแถมอ่า ต้นหอมกับผักชีให้ด้วยนะ
ค่ะ
โอเคป้าจันใจดีครับ
อืม
เดี๋ยว
อร่อย
อร่อยนะ นี่คือหน้าตาของ
อร่อย
นี่เลยนะครับ
อืมอร่อย
ว้า ว โอเคยกไปตั้งเลย
มีแม่หลวง อาตาย
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสุนิโจ
ค่ะเฮียขอบโทษทีนะสิ
Travel Channel ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สารราประจันครับ
มาหน้ามาเลยมาทานได้เลยคุณโจ
<laughs> นี่ครับ มาแล้วนะครับ ลาบหมูแล้วก็มีผักด้วยนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวนะ ใส่ข้าวเหนียว โอ้แตงโมมีแตงโมด้วย
เดี๋ยวจะให้เสวยด้วยแตงโม
นี่ มีแตงโมด้วยประจันแถมแตงโมให้เหรอ ไหนดูดิ นี่ประจันกำลังหั่นแตงโมอยู่นะ เอ่อมื้อกลางวันนะครับเป็นมื้อที่ หนักนิดนึงนะครับแต่วันนี้ไม่หนักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวกินแค่นี่ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทแค่นี้นะ
ไม่ห้าบาทของใครนั่นน่ะ
ของลุงศักดิ์ครับ ของลุงศักดิ์ อ่าเดี๋ยวเราชิมกันนะครับมาชิมกัน เออ เดี๋ยวต้องตั้งกล้องก่อนนะครับแป๊บนึงครับ โอเค นี่ครับเรามานั่งกินลาบกันดีกว่าวันนี้เอากินด้วยกันได้นะ ไม่เอาเหรอ
แล้ว
กินแล้ว
ลาบอร่อยนะ
ลาบเนี่ย จริงๆมันมีเคล็ดลับนะครับการทำลาบเนี่ยทำยังไงไม่ให้เหม็นคาวนะ มันต้องมีวิธีนะครับ บางร้านทำเหม็นคาวจริงนะมันก็
ของป้าจันไม่เคยมีค่ะ
ใช่มันบางไม่บางร้านมันจะแบบ
ของป้าจันอยู่ในเคล็ดอยู่ในตัวไม่บอกใคร
มีเคล็ดลับใช่ไหม
หนังหมูก็มีเคล็ดลับ
อ๋อใช่ บางทีมันเป็นหมูสดไงครับเวลาทำมันอาจจะมีมีกลิ่นคาวไม่ใช่กลิ่นเหม็นนั่นกลิ่นคาวอ่ะคาวของเนื้อ เนื้อหมูครับ เดี๋ยวชิมนะครับ อืม
ฮะ ข้าว เอามาให้ สองหนึ่งศูนย์ ห้า มาได้ไปค่ะ ห้าสี่ศูนย์
ให้หลายตัวอย่างวะ
เขาให้สามหาง
อืมวันนี้วันที่สิบหกวันหวยออกนะ
ใช่
เพื่อนๆซื้อกันยังครับ
ไอ้วันให้มา
ผมไม่ซื้อแล้วซื้อแล้วผมลองดูสองพันไม่โดน
ก็เห็นในใบไม้
เลิกเลย
ซื้อแล้ว
แต่ถ้าผม
ซื้อห้าแปด ซื้อห้าแปด ห้าแปดหนูเอาที่ประทัดหนูอยู่ตรงนี้แหละ
วันนี้ป้าจันทำเปรี้ยวนิดนึง ลาบหมูต้องไม่เปรี้ยวอร่อย
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็
คนไทยอ่ะ
แล้วก็แปดแล้วก็อะไร
ฝรั่ง
ที่เขาเน้นเขาเน้น สองหนึ่งศูนย์
ไม่น่าจะฝรั่ง
แล้วก็ล่างสาม
น่า
อืม
หกค่ะ
จะไทย
อ่า
ลาบหมูกินกับผักชีมันเข้ากันดีดีนะ ลาบหมูกับผักชีมันสุดยอด
อาจจะเป็นพวก
อร่อยไหมของป้าจัน
อร่อยครับ
พวกสิงคโปร์ฟิลิป
เพราะถ้าเกิดบอกว่าไม่อร่อยเดี๋ยวป้าจันเขาก็โกรธ
สิงคโปร์ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยนะไม่เหมือนคนไทยอะนะ
เราต้องบอกว่าอร่อย
นี่นี่
อืม
ที่สิงคโปร์แล้วเจ๊
อืม พวกสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้มันจะเหมือนกัน
อืม
อร่อยไหมคุณโจ
อืม
นี่หมูไม่ได้ใส่ยา หนังอ่ะ
จริงเหรอ
หมูย่างยิ่งน่ากินนะเจ๊นะ
อืม
เอาสักจานไหมคุณ
นะอยากลองชิมหน่อยนะ
เอาเลย
อร่อยไหม
เดี๋ยวหมดหรอก
อร่อยอร่อย
โอ้มีเพื่อนด้วยวันนี้
อร่อยไหมเจ๊
เปรี้ยวเป็นนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึงวันนี้
อ่ะเห็นไหม
มา
อืม
อืมเปรี้ยวไปหน่อย
คุณโจไม่กินเปรี้ยวใส่น้ำตาลหน่อยไหม
ไม่ได้แล้วเพราะว่าปรุงเนี่ยทำเสร็จแล้วห้ามปรุงนะฮะ ปรุงยิ่งหนักนะฮะ <laughs> เอาแค่ไหนแค่นั้นเลย
มา ไหนเห็นป้าจันปะ
น่าจะเห็น
นี่กุ๊กเครปใหญ่นะคะ
<laughs>
เห็นไหม
สั่งบางเบิดมีอยู่ร้านเดียวครับเพราะว่าไม่รู้ไปกินที่ไหนก็ต้องมาที่นี่ครับ
จะออกจากร้านไหมพูดคำนี้จะออกจากร้านนะ
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินนะครับ
อือฮึ
จะอร่อยของแกนั่นแหละ
อืม ข้าวเหนียว
นี่อยู่
เปลี่ยนไหมอ่ะ
เมื่อเช้ามาตั้งแต่เช้าแกไม่เสร็จสิ
ดูข้าวเหนียวป้าสิคุณโจ
นะ อืม นี่อะไรเนี่ยมันก็ร้อนอ่ะ
ร้อนร้อน
<laughs> มาใส่มือแล้ว อืม
ส้มตำค่ะ
อันนี้ทานได้นะครับ แบ่งกันกิน
กินไหม
กินเพื่อข้าวด้วย
แตงโมบางเบิดนะฮะ
ให้แช่ทั้งคืนแล้วเละ เจ๊กินไหม กินลาบหมูไหม
แตงโมบางเบิด
คนต่างชาติ แต่ของน้อยๆนะ ก็ไก่ก็ไม่มี ไม่ได้ไปขอจิ้มหน่อยนะคุณโจนะ
อืมเอาเลย แม่ค้าขายแล้วมาจิ้มอีก
อ๋อ ไปเที่ยวกัน
พายุจะมาอีกใช่ไหมคุณโจ
ไม่แน่ใจ เขาบอกเหรอ
อืม
มาเมื่อไหร่อาจารย์
ไม่อยากแก้มันไม่ลง
ต้องถามคนเรือ คนเรือเขาจะรู้วันไหนลมเข้าลมไม่เข้า
คนเดียวเก็บของหมดเลย
เนอะ ความน่ากลัวนะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบมาผมมีลูกค้า ประมาณหกสิบคนนะ
เท่าไหร่นะ
หกสิบที่ยี่สิบ
ห้าสิบคนได้มั้ง ไปตกหมึกด้วย ดำน้ำด้วย
นี่มีงานด้วย บ้านยายแหววมีงานคนเยอะแต่วันนั้น
งานอะไรอ่ะ
งานบวช
แหวนไหน แหวนนุรักเนี่ย
แห่จากตรงนี้ไป ที่นี่ก็เต็ม
ใครแต่งอ่ะ
ไม่ได้แต่งเขา
บวช
บวช เขามานอนนี่กัน
อืม
ยี่สิบได้เนาะน้องเขาจะไปเอาเสือเอาอะไรมา
อืมโอเคอร่อยมากแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับลาบหมูครับ